เนื่องจากว่ามีปัญหาผมหลุดร่วงเยอะมากนะคะ แล้วก็มีปัญหาผมบางแล้วก็ผมเสียด้วย สวัสดีค่ะพิงกี้นะคะ วันนี้ก็มาทำทรีทเมนต์เส้นผมที่ Bee Choo นะคะ เพราะว่าปกติก็คือเป็นคนที่ทำสีค่อนข้างบ่อย แล้วก็เพิ่งไปดัดมาด้วยนะคะ ก็เลยมีปัญหาเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่อนข้างเยอะค่ะ ขณะทำทรีทเมนต์ก็คือรู้สึกสบายหัวมากเลยนะคะ แล้วก็คือตอนป้ายทรีทเมนต์ก็คือเย็นสบายผ่อนคลายมากค่ะ คาดหวังว่าก็คืออยากจะให้มีผมขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผมหลุดร่วงเนี่ยน้อยลง แล้วก็มีไรผมขึ้นเยอะๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าเย็นสบายหนังศีรษะมากเลยนะคะ แล้วก็ผมนุ่มลื่นด้วย มีกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาที่ Bee Choo ได้เลยนะคะ เพราะว่าบริการดีมากแล้วก็ทำดีมากๆเลยค่ะ